ไม่ติดมา นี่ครับ ก็มารื้อเช็คเครื่องนี่ครับคือชาร์ปละลาย ชาร์ปละลายไปแล้วแต่ก็เจ้าของก็ไม่ซ่อมครับเจ้าของไม่ซ่อม ก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่นี่ครับ
อืม ถอด
มาดูเครื่อง
เป็นชิ้นมาเลย
อ่านี่นี่ นี่มาดูเครื่องนี่เขาซื้อเครื่องมานะครับ พอทำการถอดแล้ว เจ้าของว่าซ่อมไม่คุ้มก็เลยซื้อเครื่องใหม่มาครับนี่ เป็นเครื่อง หกพันหก แต่นั่นก็เป็น ห้าพัน แต่นี่ หกพันหก ครับเพิ่งซื้อมา ก็ยังไม่ทำการประกอบ คันนี้ก็ อีซูซุ รถสิบล้อ บรรทุก ก็เปลี่ยนซีลคอหลัง นี่ครับเปลี่ยนซีลคอหลัง ทำการยกเกียร์ลงแล้ว ซีลคอหลังรื้อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับก็รอเจ้าของ มาซื้ออะไหล่เพราะช่วงนี้ติดสงกรานต์ครับร้านอะไหล่ปิดก็เลยทำการถอดไว้ก่อน นะครับ นี่โอ้หลายอย่าง ก็ทำการถอดอยู่นะครับ กูต้าสามสิบหก สตาร์ทไม่ติด เกิดเนื่องจากเครื่อง ร้อนแล้วก็ดับเอง ก็กำลังทำการถอดอยู่นะครับ ถอดอยู่กับช่างฮ่องกงนะครับ ตอนนี้ออฟโครงหลังคาเสร็จแล้วก็เลยต้องมาซื้อรถต่อครับช่างฮ่องกง สั่งมาจากฮ่องกง อืม ครับกำลังประกอบรถไถฟอร์ด หกพันหก ครับ กำลัง ปิดฝาสูบแล้วครับตอนนี้ ลูกสูบใส่หมดแล้ว ก็ กำลังอัดน็อตฝาสูบอยู่ อัดด้วยปอนด์มาตรฐานครับ
อันนั้นทำไมต้องใส่เลยมันคืออะไร ปั๊มมันเหรอ
ฮะ
ปั๊มมันหรืออะไร
นี่ปั๊มเชื้อเพลิงครับเช็คปั๊มด้วย
ต้อง ต้องใส่เลยเหรอ
ใส่เลย ไม่ใส่ไม่ได้ เพราะมันต้องตั้งมาร์ก
ประกอบเสร็จก็มาใส่ท่อนตัดขาดครึ่งขาดกลางเนี่ย
ก็เสร็จก็ เอาไปต่อท่อนไม้
นนอีกหนึ่งคันทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็หกพันหกร้อยสิบครับ เปลี่ยนซิลล้อหลัง เปลี่ยนลูกยางชักข้าง แต่ยังไม่ได้รื้อนะครับตอนนี้
เอารถไถฟอร์ดให้เสร็จก่อน นุ่นยักษ์ใหญ่ทำอะไรนะยักษ์ใหญ่
แล้วใหญ่นั่น น่าจะเป็นเครื่องครับ
รถเกี่ยว
อาจจะเป็นลูกสูบแหวนตาย ควัน ขาวครับ รถเกี่ยว สักครับสัก
เดี๋ยวนี้ถ้าประกอบเสร็จแล้วค่อยมาฟังเสียงเครื่องอีกทีนึง
ใช่ครับ
รถไถฟอร์ดหกพันหก
ฟอร์ดหกพันหกครับตัวนี้
เปลี่ยนทุกอย่างเลย
ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ ครับ ข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ ลูกสูบ สี่จุดสี่ เช็คปั๊มเช็คหัวฉีด เปลี่ยนแหวน นี่ครับ ไม่ได้
เฮ้ยยุ กูให้มึงขูดตั้งนานแล้วกูเพิ่งเห็นเกียร์ที่บ้าน เล็บมือตั้งนานแล้ว